นกยูงไทย ชื่อวิทยาศาสตร์ พาโว มูติคัส ไฟลัมคอร์ดาตา ชั้นเอเวียส อันดับกาลลิฟอร์มส์ วงศ์พาซิเดีย สกุลพาโวลิเนียส ลักษณะทางกายวิภาค นกยูงไทยเป็นนกจำพวกไก่ฟ้าขนาดใหญ่ นกตัวผู้อาจยาวได้ถึง สาม เมตร เมื่อรวมหาง อาจหนักถึง ห้า กิโลกรัม ตัวเมียยาว หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร หนักประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ช่วงปีกกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร นกตัวผู้มีหงอนเป็นพูสูงและมีแผ่นหนังที่หน้าสีฟ้าสลับสีเหลืองเห็นได้ชัดเจน ขนลำตัวมีสีเขียวเป็นประกายแววเหลือบสีน้ำเงิน ปีกและสีทองแดงทางด้านข้าง ลำตัวดูเป็นลายเกล็ดแพรวพราวไปทั้งตัว ขนปีกบินสีน้ำตาลแดง ขนคลุมโคนหางยื่นยาวออกมา มีสีเขียวและมีจุดดวงตากลมที่ขลิบด้วยสีฟ้าและสีน้ำเงิน นกตัวเมียมีลักษณะโดยทั่วไปคล้ายนกตัวผู้ แต่ขนสีเหลือบเขียวน้อยกว่าและมีประสีน้ำตาลเหลืองอยู่ทั่วไป ขนคลุมโคนหางไม่ยื่นยาวดังเช่นในนกตัวผู้ นกยูงไทยบินได้เก่งกว่านกยูงอินเดีย ประเทศที่พบ รัฐอัสสัม ประเทศอินเดีย ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกาะและเกาะชวา ในประเทศไทยพบในภาคเหนือและภาคตะวันตก